สวัสดีครับอยู่กับผมแชมป์ธกิจครับ
สวัสดีครับ ผมจิริ เอช ที ครับผม
ในรายการ Just Do It
Just do it
วันเพ็ญน่ะมาเดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง
วันนี้ น้ำขนองเต็มตลิ่งแต่วัน เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เดือนเก้าเดือนเก้า
คือเพลงเนี่ยมันเข้ากับบรรยากาศตรงไหนรู้ไหมเพราะว่าหนังที่เราจะมาพูดในวันนี้มันโผล่มาจากอะไร
ทำไมฮะ
อะไรครับ
น้ำนอง
โผล่มาจากน้ำก็คือ
SHIN GODZILLA หรือ
หรือ
yeah
Godzilla Resurgence ครับ
หรือโกจิลาหรือ
มีอะไรอีก
เอ้ยพอเหอะเฮ้ยมึงจะเยอะอะไรนักหนาวะ
เอาง่ายๆว่า Godzilla มีหลายชื่อนะฮะทั้งไทยทั้งอังกฤษ
อืม
ถ้าอังกฤษจะเป็น Godzilla ถ้าญี่ปุ่นจะเป็น Gojira
อืม
อืม
อืมเดี๋ยว
อืม
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วนี่มีใครมาคุยกับมึงบ้างเนี่ย
เนี่ยกำลังจะบอกว่าก่อนอื่น
เออ
เออ
เราต้องแนะนำแขกก่อนว่าใครมา
เออ
เออ
บ้างเนี่ย
ลืม
แมวตัวนั้นนั่งดูหนังตรงแถวซีจ้าทำไมกูต้องเสียงสองด้วยไม่เข้าใจ
ครับผม
เพราะว่ามีใครมาหรือเปล่า
อ้า
อ่ะ
วเอาต่อ
ผมวินจากคณินบูวี่ครับ
โอ้ย
โอ้
นี่ไม่ได้มานานมากตั้งแต่
ย
เจ็ดเดือน
<laughs> ภาษาโลกสวย
โลกสวย
นางนางนางไปเหงาอยู่ที่อื่นอ่ะต่อ
อ่าแล้วก็
แซม Get Talks ครับ
ปันครับเทพเจ้าคอนเนตโต้ครับ
เย
สุดท้ายครับ
้
สวัสดีครับ Aomtimator ครับ
เย
อืมโอ้มีหลายคนเยอะมากครับเยอะเหมือนกับในหนังเป๊ะเลย
้ อืม
อืม
แล้วเรื่องนี้เป็นยังไง
SHIN GODZILLA ครับคือผลงานของฮิเดอากิ อันโนะครับคนนี้ต้องเรียกว่าอาจารย์เลยแล้วกันเพราะเขาคือผู้สร้าง
อืม
Evangelion
อ
อ่
ว่าเกเลี
ื
า
ยน
สุดยอดแอนิเมะและมังงะญี่ปุ่นในตำนานคนญี่ปุ่นทุกคนต้องแบบกราบไหว้บูชา
ม อืม
อืม
แล้วดูจบก็งงชิบหายเลย
เนี่ย <laughs> จำได้ว่าดูตอนเด็กๆแล้วแบบมันคือแอนิเมชันที่อะไรวะทำไมกูรู้สึกว่ากูเข้าไม่ถึงเลยอ่ะ
เออ ทำไมดูหดดูแล้วหดหู่ชิบหายเลย
อืม ดังนั้นเพื่อไม่ให้มันออกทะเลหรือว่าดูยากเกินไปเขาจึงเอา
อืม
Shinji Higuchi หรือไอคนที่ทำ Attack on Titan
โอ้โห
มามาช่วยดูแลในแง่
โอ้ my god
ในแง่การสร้างและเทคนิคต่างๆเทคนิคพิเศษพิเศษอืมและอาจจะคุมเชิงได้ว่าพี่ครับเดี๋ยวอันนี้อาจจะเกินไปคนอื่นจะดูไม่รู้เรื่อง
เออ
อ่าประมาณนี้ถึงแม้หนังพี่แกเองจะจะไม่ค่อยไหวก็ตามนะเนี่ย
ไทไททันยัง หนังดีซะด้วยไททันเนี่ย
อืม
ก็คือเอามาทำให้เป็นภาษาคนนั่นเอง
เป็นภาษาคนนั่นเองนะฮะ SHIN GODZILLA คือหนังเรื่องที่
อ่า
ยี่สิบเก้า ของก็อดซิลล่าในฐานะหนังก็อดซิลล่าญี่ปุ่นนะ
อืม
ไม่นับของอีโรแลนด์เอมเมริชแล้วก็การ์เรตเอ็ดเวิร์ดที่เพิ่งทำออกมา
ฉบับฮอลลีวูดลืมไป
SHIN GODZILLA นะฮะคือการ reboot ใหม่ของหนังก็อดซิลล่าเมื่อปี หนึ่งเก้าห้าสี่
อืม
ก็คือการกลับมาเล่าอีกครั้งว่าก็อดซิลล่าขึ้นบกครั้งแรกเป็นยังไงแต่เขาไม่ได้เป็นรีเมคเฉยๆเขาบอกที่บอกเป็นการ reboot ก็คือการเอามาปรับเปลี่ยนใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยมากขึ้นอืม
อืมคือไม่ต้องดูภาคต่อไม่ต้องดูอะไรมาก่อนก็โอเคก็ get ก็เข้าใจใช่ไหม
ถูกต้องฮะ
อืม
แล้วเป็นยังไงบ้างครับผม
คือตอนแรกเนี่ยเราคาดหวังว่าเราจะมาดูก็อดซิลล่าเพราะเขาเคลมว่าเฮ้ยมันยิ่งใหญ่มากมันทุนสูงที่สุดในประวัติศาสตร์มันนู่นนี่นั่นแต่ปรากฏว่าออกมาอีดอกยังกับแรปเปอร์คือพูดกันเยอะพูดกันพูดกันมากเลยแต่คือสักพักพอเราจูนติดแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าแม่งมันว่ะคือมันพูดเกี่ยวกับเรื่องของประเด็นที่มันเป็นการเมืองการ discuss กันเรื่องการเมืองแต่แต่รู้สึกว่า มันจังหวะการพูดแล้วก็วิธีการพูดของมันอะทำให้เรามีอารมณ์ร่วมแล้วก็เรารู้สึกว่าเฮ้ยแล้วยิ่งยิ่งยิ่ง nature ของของคนญี่ปุ่นน่ะที่เขาเวลาเขาพูดแล้วเขาจะเล่นใหญ่เขาจะจริงจังไงสายตรงสายตาอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เราอินได้ง่ายขึ้นแต่ไอ้ตรงนั้นน่ะไม่เท่าไหร่ตอนช่วงที่ก็อดซิลล่าเนี่ย
จริงจัง
มันทำลายล้างไอ้ช่วงนั้นคือปังมาก
อืม
ปังมากคือเราไม่เคยเห็นสเกลการทำลายล้างเมืองโตเกียวได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลย
มัน
ถึงเดอะถึงก็อดซิลล่าจะออกมาไม่เยอะมากแต่เมื่อเทียบสัดส่วนกับของการ์เรตเอ็ดเวิร์ดที่เพิ่งทำมาอันนี้ถือว่าเยอะกว่ามากเลยนะ
เออเออเออเยอะกว่ามากเยอะกว่ามากคือดีกว่าคือลืมลืมอีดอกฮอลลีวูดไปเลยอ่ะ
เหมือน
อืมอืม
ใช
มามาน้อยๆแต่ปังไปเลย
่ เออมาน้อยๆแต่ปังอ่ะคือช่วงตอนตอนกลางเรื่องกับช่วงตอนช่วงสุดท้ายเนี่ยคืออือหือกูแทบจะกราบก็อดซิลล่าต้องต้องมีมีมให้ก็อดซิลล่าไปเลยว่าแม่ก็คือแม่จริงๆอ่ะ
เวอร์ชันของการ์เรตเอ็ดเวิร์ดเราว่ามันเหมือนเขาพยายามจะ tribute กลับไปให้ภาคของความ original ของญี่ปุ่นนั่นแหละแต่ว่ามันแค่แบบเขาไม่เข้าใจบริบทบางอย่างของความเป็นแบบหนังญี่ปุ่นหรือหนัง
หนังหนังหนังสัตว์ประหลาดสู้กันอ่ะอ่า
หนังสัตว์ประหลาดสู้กันอะไรเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่า เอ้ยมันมามันมันพาเราไปถึงจุดประมาณนั้นแล้วแต่แม่งไปไม่ถึง
อืม
แต่แต่เรื่องเนี้ยความเป็นมนุษย์ของในหนังอ่ะมันน่าสนใจมากมันสนุกตรงที่วิธีการกำกับมันเหมือน Social Network
อืม
อืม
มันหลายๆอย่างมันเป็นดึง element ความเป็น
เร็ว
Social Network ที่แบบเฮ้ยหนังหนังมันพูดเยอะสัตว์แต่แต่เราตื่นเต้นเราสนุกกับ
กับบทพูด
บทพูดนั้นมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นสัตว์ประหลาดบูล้างผ่านกันทั้งเรื่องก็ได้แต่เราก็ enjoy กับหนังเรื่องนี้ได้ง่ายมากๆอะไรเงี้ย
คือมันมีสิ่งหนึ่งที่สื่อโปรโมททุกสื่อแม้แต่ของญี่ปุ่นเองไม่โปรโมทบอกคนดูก็คือหนังเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่หนังสัตว์ประหลาดถล่มโลกแต่มันเป็นหนังการเมืองควบคู่ไปด้วย
อืม
ใช่
อืม
ดูแล้วสิ่งหนึ่งที่เป็นห่วงก็คือว่าพันธมิตรเนี่ยมึงจะพากยังไง
บอกตัวละครเรื่องนี้มีสามร้อยกว่าคนนะ
เออ
ใช่
เครดิตสามร้อยหกสิบสอง
คือตอนเราเห็นใน leaflet ที่แบบว่าในใบปลิวว่าแบบตัวละครหลักสามร้อยคนเราก็แบบมึงจะบ้าเหรอตัวละคร
เออเออ เออแบบ
ละครหลักที่อะไรสามร้อยคนพอดูเรื่องจริงดูในเรื่อง
มันหลักจริงนะ
เออมันจริงว่ะ
ตอนแรกนึกว่าเป็นตัวประกอบวิ่งวิ่งสเกลอะมันใหญ่มากมันไม่ได้แค่แบบว่าตัวนักแสดงเองมันใหญ่ทั้งการถ่ายทำด้วยแล้วก็แนวความคิดมันเนี่ยมันก็ใหญ่ตามไปด้วยอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องเนี้ยก็จะทำให้เห็นเลยว่ามี
อ่า
เอ่อขั้นตอนยังไงนะที่แบบ
เบื้องหลังอ่า
แผนการ
รัฐบาลเขาอะคิดเออ
รับมือกับ ภัยพิบัติตรงนี้
ใช่ถูกต้องแล้วสำหรับเมืองคิดว่ายังไงอะ
โอ้ยชอบชอบมากเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบมันแสดงโครงสร้างการรับมือของ
อืม
ภัยพิบัติตัวก็อดซิลล่าตั้งแต่แบบ
อืม
ประชาชนเอยองค์กรเล็กๆไปจนถึงนายกรัฐมนตรี
เออ
สิ่งที่ทำให้การมีตัวละครเยอะแยะแบบเป็นร้อยๆตัวหรือสิบสิบตัวหลักๆเนี่ยในเรื่องมันไปรอดได้ก็คือหนังไม่ได้บอกเราเลยว่าตัวเอกของเรื่องคือใครทุกคนสำคัญหมดเพราะว่าหนังกำลังจะเล่าว่าถ้าสมมุติภัยพิบัติอย่างนี้เกิดขึ้นจริงอ่ะทางรัฐบาลญี่ปุ่นจะทำยังไง
สิ่งหนึ่งที่เราชอบใน Godzilla ภาคนี้คือมันลองตีความ Godzilla ใหม่ในแง่ origin ของมันในแง่จุดกำเนิดของมันแล้วก็
อืม
อืม
ที่รู้สึกว่าเออมันก็พา Godzilla ไปสู่จุดใหม่ๆที่ Godzilla จะเป็นได้นะ
คือมันมีที่มาที่ไป
ใช่แล้วมันมันเป็นที่มาที่ไปที่เราว่ามันก็
อ่า มองอย่างนี้
make sense หรือว่าดูน่าสนใจในบริบทในยุคปัจจุบันอย่างนี้
อ่า อือฮึ
ในอีกรูปแบบหนึ่งที่เขาตีความอะไรเงี้ย
คือที่มันก็อดซิลล่าสมัยก่อนคือเขาคนดูก็อดซิลล่าคือมึงต้องเห็นสัตว์ประหลาดสู้กันแน่ๆแต่นี่ไม่ใช่ไม่มีศัตรูศัตรูของก็อดซิลล่าไม่มี
อืม
จริงๆมันมัน
คือเขากลับไปแบบเหมือนหนังภาคแรกเลยจริงๆคือมันมีแค่ก็อดซิลล่า
เออ
ก็อดซิลล่าใช่
กับมนุษย์
กับคน
อืม
แล้วคนจะทำยังไงแค่นั้นเอง
ตัวของการ์เรตเอ็ดเวิร์ดอ่ะเขาจะพูดเรื่องประเด็นของ human versus nature อืม
อืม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 
พลังของธรรมชาติย่อมแบบยิ่งใหญ่เสมอธรรมชาติเอาชนะไม่ได้แต่ในกรณีของไอ
อ่า
SHIN GODZILLA เนี่ยเขาเลือกจะพูดถึงประเด็นที่อาจารย์โนเนี่ยถนัดก็คือ God versus men เมื่อเมื่อมนุษย์เจอกับพระเจ้า
มันยิ่งยิ่งกว่าธรรมชาติเลย
ไม่ไม่ let them fight แล้ว
ไม่ let them fight
อ่า let them fight
เราต้องภาวนา pray กันอย่างเดียว
อืมพระเจ้าลงโทษจริงๆอ่ะหนังเรื่องเนี้ย
ในคราวนี้ อืม ซึ่งถ้าใครเป็นแฟนคลับของ Evangelion
โอ้
อืม
ย
กรี๊ดแตกแน่นอน
เอ้ย
คือง่ายๆว่ามัน SHIN GODZILLA เนี่ยมันคือ Evangelion เลยแค่ยังไม่มีหุ่นเอวาเกิดขึ้นใน
อืม
เออ
เรื่อง
แค่มันไม่ได้ใส่เกราะนั่นเอง
คือ
อืม
เอาแค่แบบแค่มันมีสกอร์บางอันที่เกิดขึ้นในหนังแล้วก็หันไปหาไอ้แชมป์แล้วว่าไอ้แชมป์มึงนี่มัน Evangelion อะไรเงี้ย
อืม
แล้วตัวและจังหวะหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามัน ภาพความเป็น Evangelion มันออกมาชัดมากอะและมันทำให้เราสนใจว่าเฮ้ย อ่ะก็ซิล่ามันยังมาถึงจุดนี้ได้แล้วอะไรเงี้ยแล้วถ้า Evangelion เป็นหนังอ่ะ
อ่า
มันจะเป็นยังไงวะมันต้อง peak ไปกว่านี้แน่ๆเลยอะไรเงี้ย
เราสงสัยมาตลอดว่าจะทำได้จริงเหรอ
เออ
แล้วพออันโนะมาทำเองเนี่ยกับก็อดซิลล่าแล้วว่า Evangelion มีความเป็นไปได้จริงสูงมากเพราะว่า
เป็นไปได้อ่า
เออ
สไตล์ทุกอย่างที่เกิดขึ้นใน SHIN GODZILLA มันคือหนัง Evangelion เลยไม่ว่าจะเป็นช็อต
คือเออ ใช่ใช่ช็อตหลายๆอันเนี่ยเป็นช็อตที่เรา
อืม
เราจะคุ้นเคยในเอวานเกเลียนอ่ะ
เช่นเช่นช็อตเช่นช็อตริมแม่น้ำ
ช็อตเออช็อต
อืม
อ่าอันนั้นอ่ะอ่าอันนั้นคิดอยู่
ริมแม่น้ำเออหรือว่าช็อตที่แบบ
หรือแม้แต่ตอนคนคุยกันวิธี cutting วิธี
ให้เห็น ใช่
cutting ต่างเวลาตัวละครคุยกันสื่อสารกันใน
อ่า
Evangelion ก็เป็นอย่างนี้อยู่แล้ว
อ่าฮะ
เรื่องเนี้ยกูบอกเลย <laughs> ยิ่งกว่าอิ่มอ่ะคือมันทำลายล้างมากก็อดซิลล่าเราจะได้เห็นแบบ
อืม
long shot ที่ก็อดซิลล่าแบบทำลายเมือง
สเกลพลังของมันนะจริงๆมันมันโผล่มาน้อยนะในการแบบโชว์โชว์ความทำลายล้างแต่แบบแต่ละทีอ่ะโอ้โห
อืม อืม
โผล่มาแล้วคุ้มอ่ะ
ออกมาแล้วคุ้มใช่
เออ
เห็นคนมากกว่าก็อดซิลล่าอีก
ไม่โผล่แล้วคุ้มมาโผล่มาแล้วเจ๊งทั้งประเทศทั้งประเทศเลยอะ
ทั้งเมืองทั้งเมือง
คือ คือการทำลายล้างของมันเหมือนเหมือนในพวกกับการ์ตูน Evangelion เหมือนในการ์ตูนญี่ปุ่น
อ่า
เวลาเอ
อืม
ที่แบบ
เลี่ยนมาโผล่แล้วมันจะพังเมืองแบบพังจริงๆอ่ะ
ต้องพังทั้งเมืองอ่าชิบหายเลย
แล้วเราจะแบบเฮียทำยังไงวะ
คือพังพังแบบความรู้สึกพังคือพังแบบนี้มึงมีภาคต่อไม่ได้อะเพราะเมืองมึงพังไปแล้วอ่ะ
พินาศอ่ะ
เออมันไม่เหมือนอเวนเจอร์ที่แบบเมืองพังไปเมืองก็ยังก็ยังกลับมาได้อยู่
<laughs> อะไรเงี้ย
พังเป็นโซนๆอ่ะ
เออเป็นโซนเลยอันนี้คือพังทั้งหมดเลย
อืม คืออย่างไออเวนเจอร์ภาคแรกไอไอไอปลาวาฬยักษ์ที่ลอยมาลงปั้งปุ๊บมันก็เหมือนก้อนเดียวอะ
ลาบพินาศ อ่าอ่าอ่า ก็แค่แมนฮัตตันอันนั้นแค่แมนฮัตตันก้อนเดียว
แต่ แต่ก็ต้องบอกคนดูไว้ก่อนว่ามันไม่ได้พังเฮี้ยแบบ Man of Steel นะ
อืม
โอ้ย
เอออันนั้นเฮี้ยไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเอออันนั้นอันนั้น อันนั้นจะพังพังแบบไม่ต้องเกิดเลยนะ
แล้วเราที่ชอบมากคือวิธี reintroduce มันใหม่อะโดยที่พยายามจะเล่าข้อมูลต่างๆของ GODZILLA อีกครั้งหนึ่งให้มันครบถ้วน
อืม
อืม
ไม่ว่าจะเป็นการบอกว่ามันมีวิวัฒนาการนะ
กำเนิดกำเนิดยังไง อ่า
มันปล่อยนิวเคลียร์นะมีรังสีอะไรนะ
พลังยังไง อืม
แต่วิธีที่เขาบอกมันจะไม่ได้มาจากคำพูดแล้วเหมือนหนังเมื่อก่อน หรือแม้แต่บางเรื่องอ่ะไม่เล่าเขารู้ว่าคนดูอ่ะรู้กัน
อืม
อืมอืม
หมดแล้วแต่เขายังหาวิธีมาเล่าใหม่ได้
อืม
ซึ่งก็มาพร้อมกับการเล่าเรื่องแบบการเมืองที่ว่านั่นแหละ
มันเหมือนมีความเป็นแอนิเมชันบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในภาพคนจริงๆอะไรเงี้ย
นั่นจริงๆหนังมันพูดมาก พูดเยอะมาก
แล้วยิ่งเป็นภาษาญี่ปุ่นด้วยมึงมัน
มันไป มันเร็ว
เออเออ
แล้วมัน
ไม่แล้วแล้วซับมันเยอะมากไงต้องมองข้างบนแล้วข้างล่างอีกมองแล้วบอกบอกตำแหน่งใครอะไรเงี้ย
คือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือหนังเรื่องนี้เป็นหนังญี่ปุ่นใช่ไหมเป็นหนังต่างประเทศอะไรก็ตามมันก็จะมีซับอังกฤษ
อ่าซับญี่ปุ่น
ซับไทยแต่เรื่องนี้มันจะมาพร้อมแคปชั่น ฐาน
อธิบาย
บอกบอกว่าใครเป็นใคร
อธิบายฐานะใครเป็นใครที่ไหน
สถานที่
ซึ่งดูไปดูมาจะรู้สึกเหมือนกูดูทีวีลีน่าจังอ่ะมึงที่แบบ
เออใช่ใช่แล้วก็มี
เทคเต็มหน้าจออ่ะ
เทคมีขายของเต็มหมดเลย
เออมันไม่ใช่ไม่ดีนะคือมันจำเป็น
แต่ว่าการใส่เทคซับเนี่ยมันซ้อนกันหลายชั้น
มันแค่
อืมอืม
มากจนบางทีแบบว่ามันบังทุกอย่างหมดเลยอะ
ใช่มันบัง
แทบไม่เห็นอะไรเลย
คือคือตัวหนังอะไม่ได้ผิด แต่ว่าพอเราเป็นอยู่ประเทศที่แบบต้องอ่านซับของเขาอะ
เออ ประเทศโลกที่สามอย่างเงี้ย
เออ
ปัญหามันเกิดขึ้นตรงที่แบบโอ้โหแม่งบางบางซีนนี่คือแบบเห็นนักแสดงแค่แบบ
นิดเดียว
space กลางจออะ
หันไปพูดพี่ออมเลยว่านี่มันจะให้กูดูหนังไหมเนี่ย
เออ
ในเวอร์ชันนี้เขาพยายามอยู่ในโลกที่แบบ realistic เราเจอหนังญี่ปุ่นทุกเรื่องมันจะแบบไม่มีความ realistic อะมันจะไปใน way ที่แฟนตาซีเสมอ
อืม
แต่พอมาเรื่องนี้อะกลายเป็นหนังญี่ปุ่นที่แบบสมจริงสุดเรื่องหนึ่งที่เคยเห็นเลยอะทั้งที่แบบเหตุการณ์มันโคตรแฟนตาซี
อืม โอ้
เออ
เลย
ใช่มันมันสัมผัสได้เลยว่าเวลาตอนมันทำลายเมืองนี่กูรู้สึกอยากจะร้องไห้ว่าถ้ากูอยู่ตรงนั้นจะเป็นไงเนี่ย
กูคงตายไปแล้ว
ทั้งๆที่มันพลังมันเวอร์มากนะ
อืมอืม
พลังมันเวอร์มาก
แต่ก็แต่ดูสมจริง
คือมึงมึงเป็นพระเจ้าจริงๆอ่ะกูกลัวกลัวก็อดซิลล่าจริงๆนะดูดูแบบเออฉบับอื่นที่มันเป็นหุ่นเชิดอะไรเงี้ย
หน้าหน้าตาหน้าตามันน่ากลัวนะหน้าตามันน่ากลัวนะ
เออถึงมันจะตาเหล่ที่มันดูตลกก็เถอะแต่มันก็แบบ
ไม่ไอ้มันจะมีช่วงนึงที่มันดูตลกอะแบบโอ้น่ารักจังเลย
อืม
ตาดวงตาแม่งเหี้ยมากเลยอะภาคเนี้ย
เออเหมือนแบบอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แกะประมาณเนี้ยมันก็แบบก็ควรจะแบบ
มันน่ารักอะในในช่วงช่วงแรกๆมันน่ารักมีความน่ารัก
ไม่ควรมองอ่ะ อืม
อาจารย์อันโนะทำให้คนดูรู้สึกว่าอินกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะเหมือนเรากำลังดูแบบข่าวดูดูเหมือนดูข่าว
เออ
อืมดูข่าวดูข่าวแผ่นดินไหว
แบบสิบเอ็ดกันยาเออ เออดูแบบไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
เออ
แต่สิ่งที่มันเจ๋งก็คือเขาใส่ความเป็นญี่ปุ่นไว้สูงมากโดยเฉพาะฉากการทหารมันจะมีการใส่กลยุทธ์ยุทธวิธีเป็นขั้นตอน
อืมใช่ใช่
ซึ่งดูเป็นญี่ปุ่นสูงมาก หรือแม้แต่การส่งคำสั่งต่างๆ ต่อไปทอดๆอ่ะ
อืมอืม
อืมซึ่งซึ่งหลายครั้งเราเชื่อว่าหลายคนดูจะตลกขำแต่มันคือเรื่องจริงหรือแม้แต่ไอ้ความจริงจังต่างๆ
เออ
ระบบของมัน
อะแหละ เราอะขำเพราะอะไรรู้ไหมเพราะประเทศเราไม่เป็นอย่างนั้นไง
อืม
เออเราจะดูแล้วแบบอุ้ยมันจริงจังอุ้ยมันต้องเครียดเหรอคนตายหนึ่งสองคนหรือว่าแบบ
ไม่อยากจะพูดเลย
เออต้องคุยต่อๆกันคือที่เราขำอะเพราะจริงๆแล้วอะมันเป็นเรื่องเศร้ากับประเทศเราเพราะเราไม่มี
มันเป็นประเทศเขา
เพราะเขา
เราไม่มีระบบไง
ประเทศเราเนี่ยขั้นตอนเดียวผ่านไป
อืมขั้นตอนเราไม่ไม่ได้มีเยอะแยะขนาดนั้นไม่ได้ละเอียดขนาดนั้น
คือถ้าแบบเรามองก็อดซิลล่าฉบับอื่นเนี่ยเราก็แบบว่าเออมันก็แค่เป็นสัตว์ประหลาดที่มาบุกโลกว่ะแต่นี่เป็น
อืมอืม
ก็อดซิลล่าที่แบบมึงส่งผลกระทบตั้งแต่อ่าชั้นทหารชั้นบนสุดยันประชาชนรากหญ้าเลยอ่ะคือ
เรามองเป็นเป็น อ่าอ่า อ่า
อืม
มันเห็นหมดทุกอย่าง
อืมทั้งๆที่หนังมันเล่าเฉพาะมุมมองของคนเบื้องบนเลยนะ
เราเลยถึง เออ
อ่า
เบื้องบนแบบร้อย
อืม
เป็นเป็นเป็น
เปอร์เซ็นต์เลยเรื่องเนี้ย
ไม่ได้ถ่าย
อืม
ชนเป็นชนชั้นชนชั้น
ประชาชนเลย
ใช่
อืม
ปกครอง
เหมือนเหมือนเหมือนไอ้นี่เลย Independence Day อะหนังที่เล่าถึง
อืม
อ๋อ
คนเด็กเส้นทั้งหมดเลยอะแต่เรื่องนี้ไม่มีไม่มี
เออเออมี มีความคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะไอ้เชี่ยเหมือนเหมือน
อืมไม่มีชนชั้นล่างเลย
หนังเด็กเส้นเหมือนกันนะ
Independence Day เลยเออ
เออนี่เป็นหนังเด็กเส้นเหมือนกันแต่เล่าในมุมมองที่สมจริง
เรื่องเนี้ย อืม
เออ
แล้วก็ไม่ไม่ได้เห็นแก่ตัว
อืมไม่ได้เห็นแก่ตัวเออคือตัวละคร
นึกนึกภาพเอาไอ้เจฟโกบัมมาอยู่ในสภาในเรื่องนี้รับรองว่าทุกคนตายห่าหมดแล้วในญี่ปุ่น
เป็นไง Oh my god Oh my god
บอม
บอมยิง
บอม
ไม่สนใจยิง
Nuke nuke that Godzilla bitch
ShinGodzilla มาอยู่ในถึงจุดนี้ได้ก็เพราะว่าเหตุการณ์เรื่องเศร้าของที่ญี่ปุ่นเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมแค่นี้
อืม
อืม
นิวเคลียร์
เหมือนในตอนท้ายเราจะได้เห็น กลุ่มคนญี่ปุ่นที่จะยอมสละ
เสียสละเสียสละอ่า
เสียสละชีวิตตัวเองเพื่อเข้าไปหยุดก็อดซิลล่า
อืม
มันเหมือนกับตอนที่จะมีกลุ่มคนของญี่ปุ่นที่ต้องเข้าไปหยุดกัมมันตรังสีเลยกลุ่มคนนั้นพวกนั้นรู้อยู่แล้วว่าตัวเอง
ใช่
แล้วก็ตาย
เข้าไปอ่ะตายแน่นอนหรือไม่ก็ติดรังสีกลับมาแบบไม่มีชีวิตแน่นอนอ่ะ
อืมอืมอืม อืม แล้ว
อืม
อืม
ก็ไป
แล้วเขาจำลองเหตุการณ์นั้นขึ้นมาได้แบบว้าวไม่ต้องทำหนังเรื่องนั้นแล้ว
อืม
อืม
ถ้าทำมามันก็ดูรุนแรงเกินไปมันมัน
อ่าทำมัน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 
ใช่
ดูรุนแรงเกินไป
ดูสะเทือนใจมันดูสะเทือนใจเกินไปอืม
ใช่เขาหาวิธีอ่ะเอาเอา
อืม
King of Monster ของประเทศเขาเองเนี่ย
อ่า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 
อืม
มาดัดแปลงให้เข้ากับบริบทประเทศตัวเองได้แบบว้าวมากเลยไม่แปลกที่หลายคนก่อนหน้านี้มีคนชมว่าแบบเป็นเป็นแบบ
ร้ายมาก
masterpiece ก็อดซิลล่าอีกเรื่องหนึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ใช่เรา
ก็จริง
ใช่ใช่ชอบชอบ
ชมเลยว่าเป็นหนังก็อดซิลล่าที่ดีที่สุดเลยมั้ง
เราเลยกล้าพูดได้ว่า SHIN GODZILLA เนี่ย คือหนังสัตว์ประหลาดที่ unique สุดเลยที่เคยถูกทำมา
โอ้โห
อืมอืม
มันไม่เหมือนเรื่องไหนเลยนะ คือเราพยายามคิดแล้วว่าแบบจบมามันเหมือนเรื่องไหนที่เราดูมันไม่เหมือน
ไม่
ไม่ไม่
เลย
เหมือน
ไม่มีนึกไม่ออก
ทั้งนั้นที่มันเป็นก็อดซิลล่านะ และนี่ย้ำย้ำว่ามันเป็นเรื่องที่ ยี่สิบเก้า อ่ะ ใครจะคิดว่าเขาจะหาความแปลกใหม่มาใส่ได้ในหนังเรื่องที่
เออ
ยี่สิบเก้า อ่ะเจมส์บอนด์ยังเกือบจะตันอ่ะ
เออ
จริงไหม
ใช่ถึงต้องมาทำคาสิโนรอยัลไงเพื่อแบบเปลี่ยนเพราะว่ายุคเก่ามันเก่าไปแล้ว
เออ
อืมอืมอืม
เว้ยมายุคใหม่ได้แล้วมึงกลับมาอยู่โลกปัจจุบัน
มันนี่คือมันก็จะยุคใหม่
ซึ่งก็อดซิลล่าเนี่ย ภาคนี้เนี่ย
คือคาสิโนรอยัล
คือคาสิโนรอยัลเว้ย ซึ่งความชอบระดับเดียวกับคาสิโนรอยัลเลยน่าแปลกใจมาก
เออ ไอ้มันมีความ original ใหม่ๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยเออ
ถูกต้อง อืม มันสานวิสัยทัศน์ของอิชิโร่ฮอนด้าที่สร้างตัวละครก็อดซิลล่าขึ้นมาอืม
อืม
แล้วในขณะเดียวกันอาจารย์นกก็ช่วยบอกคนอื่นด้วยหรือแม้แต่ฮอลลีวูดด้วยว่าคนจะทำก็อดซิลล่าได้ดีจริงๆอ่ะคือกูเองคือคนญี่ปุ่นเว้ย
เออ แกเล็ตเอ็ดเวิร์ดอยู่
เออ
go go home นะ
แต่แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องยอมรับอีกนั่นแหละว่าถ้าสมมุติแกเดดเวิร์ดไม่เอาไปทำแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จญี่ปุ่นก็ไม่กล้าทำนะ
อืม
อืม
ดังนั้นก็ถือว่า
ก็คือเป็นการต่อยอดกันไปต่อยอดกันไป
เกื้อกูลกันไป อืม win-win win-win ทั้งคู่
อืมก็ เหมือนเรื่องนี้ก็มาช่วยเอาฉบับแกเล็ตเอ็ดเวิร์ดมาทำให้ดีขึ้น
อืม
อืม
อ่า
เหลือเชื่อนะปีนี้เนี่ยเกาหลีมี Train to Busan แล้วญี่ปุ่นก็มีเหมือนกัน
ก็ ซิล่า
มี SHIN GODZILLA เดี๋ยวก่อนเราจะจบ section นี้ฮะเราให้คณินสรุปหน่อยว่ารู้สึกไงบ้างกับก็อดซิลล่าเวอร์ชันนี้
โดยรวมใช่ไหม
อืมอืมอืม
ชอบชอบมากเพราะว่าตอนแรกมาดูนี่แบบตอนแรกนึกว่าจะเป็นหนังที่แบบ เป็นการเน้นแบบความแบบระห่ำของไอ้ตัวก็อดซิลล่าที่แบบทำลายเมืองแล้วก็ ไม่ได้สนใจตัวละครคนเท่าไหร่แต่พอ หนังมันเล่าฝั่งคนเป็นหลักแล้วแบบ การตัดต่อการวางโครงสร้างตัวละครทั้งหมดอะมันมันสนุกมากแล้วเราก็เรากลับสนุกกับตัวละครคนมากกว่า การมาของตัวไอ้โกจิระเอง
แล้วจุดหนึ่งแอบคิดเลยว่านี่อาจจะเป็นตัวแทนญี่ปุ่นส่งชิงออสการ์ก็ได้
โดยรวม
<laughs> คือภาพรวมมันมันเป็นหนัง
เออก็เป็นก็
เฮ้ยมันมัน
ชิงรางวัลได้อะ
เป็นไปได้เป็นไปได้เป็นไปได้
มันเป็นเป็นไปได้
เป็นไปได้เลย
ก็สรุปง่ายๆว่าอ่ะถ้าสมมติเหมือนกับว่าหนังบล็อกบัสเตอร์
อืม
เป็นเหมือนการ์ตูน comic ใช่ไหม
ใช่
SHIN GODZILLA เนี่ยมันคือ graphic novel อ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
เออมันคืออีกขั้นหนึ่งของการ์ตูนไปแล้วอ่ะมันมันมันล้ำกว่ามันมีชั้นเชิงกว่าแล้วมันก็ดีกว่าเยอะเลย
มีความลึก มากกว่านั้น
อืม
อืม
นั่นแหละครับครับ
แต่ในขณะเดียวกันนะฮะถึงแม้จะมีกลุ่มคนที่ชอบเยอะมากนะฮะเรานั่งกันห้าหกเจ็ดคนนะฮะชอบกันหมดเลยก็ยังมีฝั่งคนที่ไม่ชอบเหมือนกันเดี๋ยวจะว่าเราอวยเออ
ครับผม เราจะให้คนดูเนี่ยทายก่อนสักห้าวิคิดในใจไว้ห้าวิก่อนว่าคนคนนั้นเป็นใคร
ไอคนที่มันเงียบไปตลอดเมื่อกี้เลยเนี่ยมันไม่พูดเลยเลยเนี่ยแหละ
แต่ว่ามีเสียง <laughs> ของมันเนี่ยแทรกมาตลอดคนคนนั้นเนี่ยเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก
ฮะ นอกจาก
เทพเจ้าคอนเน็ตโต้ครับ คือเนี่ยคิดว่าตรงเนี้ยคนดู
เดี๋ยวปัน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 
ครับ
คิดถึงสิ่งที่จะตามมา
ก็นี่ไงก็ก็คิดว่าถ้าเรามอง
ก่อนพูดนะ
Godzilla ที่ว่าที่ผ่านมามันจะเหมือนเป็นตัวแทนของอะไรสักอย่างมาตลอด
อืม
โดยแบบ เวอร์ชันเวอร์ชันเก่าเลยมันก็เป็นตัวแทนแบบเป็นผลกระทบของนิวเคลียร์จากสหรัฐ แล้วก็อาอย่างเวอร์ชันแกเรตเอ็ดเวิร์ดเนี่ยมันจะเป็นแบบภัยธรรมชาติ ซึ่ง เราขอนับเป็น Godzilla gen หลังเหมือนกับแบบ gen one gen gen ก่อนที่มันก็จะเล่นแบบพวกโซเวียตเนี่ยแล้วก็ gen ใหม่ที่จะเล่นเป็นอะไร global ขึ้นซึ่ง เรารู้สึกว่า Godzilla สองเวอร์ชันเนี่ยทั้ง Gareth Edwards กับเวอร์ชัน Shin Godzilla เนี่ย มันเป็นเวอร์ชันที่ global เพราะว่ามันไม่ได้ blame ใครมันไม่แบบเฮ้ยมันผลกระทบจากใครคือมันเป็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมามันเป็นอุบัติเหตุมันคือสิ่งที่แบบ มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นโดยน้ำมือใครสักคนไงแต่ว่า แล้วตอนนี้เราก็จะเห็นแต่เวอร์ชันของ Gareth Edwards อะอันนี้คือชมนะชมอยู่นะยังไม่ด่าคือเวอร์ชัน Gareth Edwards เราก็จะเห็นว่ามันคืออเมริกาจ๋าคือแบบเฮ้ยถึงมีตัวละครอย่าง เคนวาตานาเบะโผล่มาตัวหนึ่งตัวเดียวที่รู้สึกว่ามันเป็นญี่ปุ่นแต่ตัวละครอื่นอ่ะมันคืออเมริกันแล้วอเมริกันก็จัดการปัญหาอยู่คนเดียวแต่สำหรับ SHIN GODZILLA เนี่ยมันเป็นการ ร่วมมือของ global คือถ้าสมมติเราเกิดเหตุอะไรขึ้นมาอันหนึ่งอ่ะอ่ะอเมริกาก็ต้องมาแล้วก็ต้องมี ที่อื่นๆอ่ะมีฝรั่งเศสมีจีนมีรัสเซียที่มันได้รับผลกระทบหรือการยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกันซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าเขา treat เขา treat การให้สถานการณ์มาอย่างเงี้ยมันดีมาก ส่วนที่ไม่ชอบและเกลียดมากเกลียดเลยแหละคือ
เกลียดเลยเหรอ
ตัวละคร คือผมเป็นตอนเนี้ย ผมเป็นคนชอบดูหนังที่เป็น dialogue อยู่แล้วแต่เรื่องเนี้ยเรารู้สึกว่า
อืม
dialogue มันไม่นำพาไปสู่อะไรเลย นะเขียนกันไหมคือ dialogue dialogue ที่มันพูดออกมาเนี่ยมันเพื่อจะ บอกข้อมูลของโกจิล่าบอกข้อมูลเนี่ยซึ่งมันเป็นข้อมูลที่ยัดใส่ปากตัวละครแล้วพ่นออกมามันไม่เป็นตัวละครมันไม่ได้สื่อถึงอะไรเลยและอีกอย่างนึงคือตัวละคร อ่ะในวงเนี่ยยังใครมีใครจำชื่อตัวละครได้บ้าง
อย่างที่เราบอกไงว่าหนังมันไม่ได้เบสว่า
ใช่
เออ
ความสำคัญคืออะไรความสำคัญสุดของหนังเวอร์ชันนี้คือการได้เห็นว่าเราจะผ่านไปได้ก็ต่อเมื่อทุกคนร่วมมือกัน
คือคืออ่าเราแอบรู้สึกว่าหนังเขาไม่ได้ต้องการให้เราจำชื่อตัวละครได้เว้ยเขาแค่อยากให้
อืม
ใช่
รู้ว่าตัวละครมีฟังก์ชันอะไรเว้ย
อืมมันคนก็เราว่ามันคนละกรณีกับการแบบมีอเวนเจอร์สิบคนแล้วทุกคนต้องจำชื่อได้มันจะต่างกัน
เออ
ซึ่งการที่ว่าทุกคนมันเน้นเป็นมหภาคทำให้ทุกอย่างมันถูกกระจายออกมาตอนนี้เราไม่มีจุดศูนย์รวมอยู่เลยคืออ่ะเราจะให้มันดำเนินเรื่องผ่านโกจิล่าเหรอมันไม่ได้เพราะมันไม่เพราะมันไม่ได้เป็น storytelling อะไรเท่าไหร่แล้วตัวละครทุกตัวเนี่ยมันจะมีเด่นหน่อยคือพระเอกที่แบบพอมีหน้ามีตาคนอื่นบ้างแต่มันก็ยังไม่สามารถแบกหนังไว้ทั้งเรื่องได้คือการที่มันกระจายเป็นมหภาคอย่างเงี้ยทำให้มันแบบโมเมนตัมมันโยนไปที่คนนี้คนนู้นคนนี้ทำให้รู้สึกแบบกระจัดกระจาย
อืม
อืม
นั่นคือสิ่งที่ไม่ชอบของปันก็คือการกระจายบทเยอะแยะเกินไป
อืมฮึ
อืมซึ่งเราว่าปัญหานี้จะเกิดขึ้นกับคนบางกลุ่มได้เลยสบายๆเลยเกิดขึ้นแน่ๆ
อืม
เพราะว่าบางคนอาจจะเกิดอาการดูไม่รู้เรื่องได้เลยอ่ะ
อืม
ยิ่งเป็นหนังที่แบบพูดญี่ปุ่นแบบเนี้ยอ่ะต้องอ่านซับอย่างเงี้ยมันจะเจอปัญหาแน่ๆมันก็ต้องไปลองดูกันเอาเองเพราะว่าอย่างที่บอกมันเป็นหนังที่
เออ อืม อืม
unique และแปลกใน way ของมันดังนั้นถ้าไม่ไปลองดูอาจจะพลาดอะไรไปก็ได้เพราะว่าส่วนตัวต้องยอมรับว่าดูถูกหนังเรื่องนี้ตั้งแต่แรกเพราะว่ามีอีตา
ของใหม่อ่ะ
พุ่มกับ Attack on Titan มาอยู่ในโปรเจกต์รู้สึกว่าหลังเรื่องนี้มันเละแน่นอนยิ่งหลัง
เออเออ
ยิ่งหลังมังงะถูกเอามาดัดแปลงบ่อยๆแล้วก็ถึงแม้จะพุ่มกับดีขนาดนั้นมันก็เละ ดังนั้นเราก็ไม่คิดเหมือนกันว่า Godzilla จะมาอยู่จุดนี้ได้ดังนั้นต้องกราบอาจารย์
ชื่นชมจริงๆอ่ะ
อีกทีหนึ่งนะครับผม
โอ้โห
อืม
นั่นแหละ
ก็อะไรเลยฮะ Godzilla Resurgence หรือว่า Shin Godzilla จะฉายไทยวันที่แปดกันยายนนี้นะครับผม
หรือว่าชินโกจิระ มีรอบ sneak peek ไหมฮะไม่มีครับผม
ไม่มีนะครับผมแต่มีในระบบ โฟร์ ดี เอ็กซ์ครับผม
โอ้ยโอ้ยอยากไปดูเลยอ่ะ โฟร์ ดี เอ็กซ์ อ่ะแนะนำแนะนำแนะนำ
อืม มึงจะอ่านซับลำบากมากเพราะว่าเก้าอี้มันส่ายไปมา
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่โฟร์
อืม
โฟร์ ดี เอ็กซ์ เรื่องนี้น่าดูจริงๆนะ
แต่ก่อนจากกันไปครับนี่จะดูเทปนี้เรามีของมาแจกครับผม
อืม โอ้โหครับผมมงคลภาพยนตร์ครับผม
อืมต้องขอบคุณ มงเขาเอาโมเดล Godzilla มาแจกครับผม
โอ้โห
อืม
ขอเองได้ไหม
จริงๆเราไม่อยากแจกนะครับผม
ไม่ เพราะอยากได้เองมากเพราะว่าเห็นของจริงแล้วแบบมันละเอียดมาก
มันสวยมากครับมันเป็นโมเดลของบันไดนะฮะของแท้ลิขสิทธิ์จากญี่ปุ่นเลยส่งตรงมาก่อนขายในไทยแล้วเอามาแจกก่อน
เออ นึกภาพอืม
หนึ่งตัว สำหรับแฟนๆ JUSTดูIT นะครับให้เราให้ทำง่ายๆเลย
ทำอะไรครับ
แชร์คลิปนี้แหละ
อืม
แล้วก็แท็กเพื่อนด้วยในโพสต์ของตัวเอง
อยากดูอีกสองคนก็ว่ากันไปนะฮะ
อืม
แฮชแท็กด้วยไหม
แฮชแท็กด้วยฮะ
Hashtag just do it get x Godzilla อืม
อืม JUSTดูIT X Godzilla นะครับผมและที่สำคัญเรามีกฎเยอะเพราะเราแจกของดี
อืม
อย่าลืมนะครับดูจบแล้วต้องคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าอยากดูเรื่องนี้หรือว่าไปดูแล้วมันเป็นยังไง
ชอบ อ่า
ถ้าสมมติแค่แชร์อย่างเดียว ไม่ได้ครับไม่ให้ของดีเราต้องยุ่งยากครับผม
ไม่ได้ ไม่งั้นเก็บไว้เองก็ได้อะ
อืม อืมย้ำนะครับผมเราขึ้นบอกไว้แล้วแหละแต่เราย้ำทีนึงแชร์และแท็กเพื่อนนะครับผม
ครับผม
สองคนขึ้นไปมากกว่านี้ก็ดี
และก็ติด hashtag just do it x Godzilla
อืมต่อมาครับผมคอมเมนต์บอกเราด้วยว่าอะไรเป็นยังไง
อืม
อืมเท่านี้แหละ
นั่นแหละสามขั้นตอนสี่ขั้นตอนเนี่ยทำให้ได้นะ
เออ ทำทำเถอะขั้นตอนมันก็เยอะเหมือนในหนังนั่นแหละถ้าใครมาดูแล้วคงจะเข้าใจทำไมเราต้องเรื่องมากเนาะ
อืมครับผม
ดังนั้นช่วงนี้ก็ต้องดีใจสำหรับคนที่ยอมฟังรายการของเรามานานๆนะฮะผมใครที่แบบฟังมาก่อนนั้นนี่อาจจะไม่เจอ
เฮ้ย เออเออ อันนี้เป็นแบบรางวัลเลยนะตอบแทนหลายๆคนที่แบบไว้ฟังถึงตอนนี้
เป็นซ่อนเร้นใช่ไหมเป็นแบบฟีเจอร์ซ่อน
เออ
เออ
เร้น
เพราะเรารู้ดีว่ามันมีแฟนคนที่ยอมฟังรายการเรายาวขนาดนี้อยู่ต้องปรบมือให้คนนะครับผม
ขอบคุณทุกคนนะครับ แล้วสำหรับวันนี้ก่อนจากกันไปก็ฝากร้านกันหน่อย
อืมคนแรกเลยครับ
ก็ฝากเพจคณิน The Movie นะครับ
โอ้โหเพจนี้ไม่ต้องฝากแล้วครับกูต้องฝากรายการตัวเองครับผม
ฝากพวกกูด้วยนะ
ครับผม
เออคณิน The Movie แล้วก็
ครับ Aomtimator นะครับฝากบล็อก Aomtimator นะครับและละครเวทีดาวตกของชาคริตนะครับผมในเทศกาลละครกรุงเทพนะครับ
ใครนำแสดงครับผม
เบสณัฐสิทธิ์นะครับสามีแห่งชาตินะครับและ
โอ้โห
พอบ้านใจกล้านะ
และนักแสดงละครเวที
ครับผม
คุณภาพดีอีกสองท่านนะครับผม
ครับผมติดตามได้ที่เพจ Art Theater Unit ใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วครับ
โอเคครับสุดท้ายครับผม
สุดท้ายนี้เลย
เทพเจ้าคอนเนโต้ครับ
แต่นอกจากนี้นะครับผมมีสองท่านครับที่มาอยู่ในรายการแล้วต้องขอไปก่อนเพราะมีธุระด่วนนะครับผมก็คือ
ใช่แล้วนั่นก็คือ
เจต้าแมวตัวนั้นนั่นหนังตรงแถวสี่นะครับผมแล้วก็พี่แซม
ครับผม
Get Talk นะครับผม
ครับ ไปติดตามพวกพี่ได้นะครับทั้งใน
อืม
SoundCloud แล้วก็ Facebook
ครับผมและส่วนเราครับเจอรี่
อืม ครับผม JUST ดู IT นะครับผม อย่าลืมติดตามพวกเราได้ที่ Facebook นะครับ
ครับผมทีมจัดเอ็ดภาษาอังกฤษ
ส่วนดูภาษาไทย
วันนี้ผมแชมป์ธุรกิจ
ผมเจอที่ เอส ที
ขอลาไป ก่อนสวัสดีครับ
สวัสดี